วันนี้มีปลาหางนกยูงนะครับ หางสวยๆเลยครับนี่ครับ ปลาหางนกยูงเข้าใหม่นะครับ นี่ครับ สวยมากเลยครับนี่ครับ สีเหลืองทักซิโดนะครับ ตัวสีทองหางแดงนะครับนี่ แล้วก็มีลายโมเสสนะครับ แล้วก็มีนี่ครับ Red Dragon นะครับนี่ Red Dragon ตัวนี้ครับ เขียวแดงครับ นี่ครับ Red Dragon ครับ เป็นทักซิโดด้วยครับ ตัวสีดำ นี่ครับเป็นหางนกยูงชุดใหม่นะครับ หางยาวหางใหญ่ๆเลยครับ เอามาให้ชมกันนะครับ นี่สวยงามมากครับ หางนกยูงชุดใหม่นี่ครับ ตัวนี้ครับหางใหญ่มากครับนี่ครับ ตัวสีน้ำเงินครับหางเป็นลายผีเสื้อเลยครับ ลายปีกผีเสื้อเลยครับนี่ตัวนี้ สวยงามครับ นี่ครับหางนกยูงนะครับ หลายสีสันมากสวยงามมากครับ หางใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ อันนี้เป็นตัวผู้อย่างเดียวครับ เดี๋ยวเราให้ดูตัวเมียกันนะครับ